รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Proderma คลินิกเฉพาะทางผิวหนัง บริหารงานโดยแพทย์หญิงอุณาพวงมณี ผู้คร่ำหวอดในวงการความงามจากประเทศไทยและสหรัฐอเมริกา เน้นการรักษาด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีทันสมัย วันนี้ให้ความมั่นใจเลือกเทคโนโลยีรักษาสิวใหม่ล่าสุดอย่างอวิเคลียมาดูแลให้บริการด้านความงาม โดยมีผู้อำนวยการฝ่ายขายของบริษัท แอสตราโกเมดิคอลเน็ตเวิร์กจำกัด เป็นตัวแทนส่งมอบเครื่อง โดยอวิเคลียเป็นเครื่องเลเซอร์ที่ได้รับมาตรฐานสากล จึงเชื่อมั่นว่าเป็นทางเลือกที่ดีให้กับผู้รับบริการที่มีปัญหาสิวกังวลใจได้
Proderma คลินิกเรานะคะ เป็นคลินิกเฉพาะทางผิวหนังค่ะ เครื่องมือของเราทุกตัวเนี่ยผ่านมาตรฐาน USFDA และอย.ไทยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เราอยู่ตรงรถไฟฟ้าสนามเป้าค่ะ ลงทางออกที่ 1 จะถึงเลยค่ะ มีที่จอดรถด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจสามารถเข้ามาปรึกษาเราได้เลยค่ะ Proderma คลินิกนะคะ ตลอดเวลา 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรายึดมั่นว่าเราจะต้องนอกจากเราจะสวยในวันนี้เนี่ย แต่เราจะต้องไม่เกิดผลอันตรายในระยะยาวด้วยค่ะ ดังสโลแกนของเราที่ว่า Where's beauty come with quality ค่ะ